รู้ไหมว่า เจ็ดร้อย คนเนี่ยจองหมดภายใน หนึ่ง เดือน
ผมว่าเอาง่ายๆว่านับจากวันนี้ไปนะ นับจากวันนี้ไป ผมว่าชีวิตของแต่ละคนเนี่ย จะไม่เหมือนเดิม รวมทั้งผมด้วย
เราเป็นโบรกเกอร์ดีเด่น ที่คอพอยอมรับเรา ปีนี้ ผมก็อยากจะได้ฝั่งของประกันชีวิตที่เป็นโบรกเกอร์ดีเด่นฝั่งประกันชีวิตด้วย ผมฝาก ให้ท่านนะทุกคน ช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับ
ในปีที่แล้วเราจัดงานเหนื่อยสามปี happy ชั่วโคตรใช่ไหมคะแต่นั่นเหนื่อยสามปีใช่ไหมคะแล้วจอยบอกไปแล้วว่าวันนี้เบี้ยประกันชีวิต เฉลี่ยต่อกรมธรรม์มันเยอะกว่าใช่ปะแต่ถ้าท่านแต่ท่านต้องเปิดใจก่อนดังนั้นถ้าวันนี้ท่านทำประกันชีวิตอาจจะไม่ต้องเหนื่อยถึงสามปีก็ได้นะคะอาจจะแค่ปีเดียวแต่ happy โคตรๆก็ได้นะคะ
การวางแผนทางการเงิน การมองวิเคราะห์ลูกค้า การเสนอแบบประกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่พวกเราต้องเรียนรู้ต่อไป
เราจะมีคอร์สอบรม Affiliate แบบออนไลน์ ไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานใหญ่แล้วนะครับ เรามีระบบที่สำหรับ Recruit เอ็ม จี เอ็ม แบบออนไลน์ได้เลย โดยการยืนยันตัวผ่านตัว โอ ที พี นะครับ แล้วก็มีการเซ็นเอกสารโดยใช้ Digital Signature
ต่อยอดด้วยการทำระบบ ไอ ที อี อาร์ พี นะครับ ที่จะสามารถแจ้งให้นายหน้า ทุกท่านได้ทราบถึงสถานะของกรมธรรม์ประกันภัยในทุกฉบับ ทำยังไงให้ท่านได้รู้ status ของตัวเองในแต่ละกรมธรรม์ เพราะว่าในโลกของอนาคตเราต้องแข่งขันกับ นายหน้าออนไลน์ สิ่งเดียวที่จะทำให้ศรีกรุงซึ่งเป็นระบบ Face to Face แข็งแรงที่สุด ก็คือการที่เราจะต้องดูแลลูกค้าให้ดีกว่าออนไลน์ดูแลลูกค้านะครับ จากปี สองพันสิบเก้า ที่เรามีเป้าหมาย สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน เราจะวิ่งเข้าไปสู่ สี่พันสี่สิบ ล้านในปี สองพันยี่สิบ
คือผมอยู่กับศรีกรุงตั้งแต่ตอนศรีกรุง ยัง เล็กๆนะครับ ที่คุณบีบอกว่าบางเดือน มีสมาชิกสมัครใหม่แค่ห้าคนหกคน ปัจจุบันนี้ศรีกรุงเติบโต มากมากขนาดที่ว่าถ้ามองไปข้างหลังนี่มองไม่เห็นแล้วครับ
ผมโชคดีมากเลยครับ ที่เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมได้รู้จักกับเฮียศรีกรุง ก็ขอขอบคุณเฮียศรีกรุงนะครับ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวอรุณสวัสดีนะครับ ครอบครัวนี้อบอุ่นมาก
สิ่งที่ได้จากการเข้าร่วมงานนี้นะคะ ก็ได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารทิศทางของบริษัท สามารถเอาไปยึดถือเป็นแรงบันดาลใจในการตั้งเป้าหมายและทำงานในปี สองพันยี่สิบ นี้ได้เลยค่ะ
ตั้งแต่ทำงานที่นี่มานะคะไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าบริษัทมีการเติบโตแล้วก็ก้าวหน้าอยู่เสมอค่ะ เป้าหมายในปีนี้นะคะ ก็ตั้งเป้าหมายว่าจะ พัฒนาทีมขายนะคะให้มีทีมขายนะคะมากกว่าอยู่ที่ สองหมื่น คนนะคะแล้วก็จะสร้างเครื่องมือต่างๆให้กับทีมขายค่ะนะคะให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้นะคะได้อย่างง่ายๆนะคะ
สิ่งที่ได้วันนี้นอกจากผมผมที่ได้แล้วนะครับ ก็ทีมงานก็ได้น่าจะได้ในส่วนของความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจเช่นกันนะครับ ก็ถ้าอยากประสบความสำเร็จนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งที่ ที่ทุกท่านต้องมีนะครับ ก็คือหนึ่งมีความเชื่อมั่นใน บริษัท เชื่อมั่นในธุรกิจที่เราทำนะครับ นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวของคุณเองครับ
อยากจะเชิญชวนทุกท่านเริ่มต้นเป็นรายได้เสริม มือถือเครื่องเดียวท่านอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ และทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอเพียงลงมือ ศึกษาเรียนรู้ลงมือทำความสำเร็จเป็นของท่านครับ
ศรีกรุงโบรกเกอร์เป็นชื่อที่ผมไม่เคยเกิดความมั่นใจว่าผมจะทำได้ ขอฝากให้สมาชิกทุกท่านเชื่อมั่นในทุกคำพูดของเฮียศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ ทุกคำพูดของเฮียเฮียผ่านจุดที่ แย่ที่สุด จุดที่ล้มเหลว จุดที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเฮียผ่านจุดนั้นมาแล้ว ถ้าท่านอยากสำเร็จ เชื่อเฮียศรีกรุงครับ ผมสำเร็จผมมีถึงวันนี้ได้ ก็เพราะเฮียศรีกรุงอรุณสวัสดีครับ